พี่คะ หนูขอผมสั้นแบบสั้นติ่งหูแบบนี้เลยนะคะ
หืม ผมหนูก็สวยนะทำไมถึงตัดผมสั้นอ่ะ นี่เป็นทอมเหรอลูก
อุ๊ยไม่ใช่นะคะ คือว่าหนูก็แค่อยากตัดผมสั้นเฉยๆอะค่ะ อาจารย์บอกว่าผมยาวเนี่ยมันทำให้กระทบต่อการเรียนแล้วก็ความรักอะค่ะ
อ๋อ เฮ้ อาจารย์สมัยนี้นะ มา
เฮ้ย ผมผิดระเบียบเข้าโรงเรียนไม่ได้
แต่ว่า นี่ค่ะ หนูมีเอกสารนะคะ ในนี้ระบุไว้ชัดเจนว่าหนูเป็นตัวแทนแล้วก็อาสาสมัครในการไว้ผมยาว แล้วทำไมหนูจะเข้าไม่ได้อะคะ
โอ้ยก็กฎโรงเรียนมันเป็นแบบนี้หนูนี่พูดอะไรไม่เข้าใจไงดื้อมากเลยเราอะ
แล้วถ้าไม่ให้หนูเข้าไปเรียนแล้วจะให้หนูไปไหนคะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับหนูข้างนอกพี่ยามรับผิดชอบไหวไหม
ก็ได้ไปเลยเข้าไป ไปเลย
สำหรับหลักการทำธุรกิจสิ่งสำคัญสี่อย่างเขาเรียกว่า สี่ พี Price Place Product Promotion เนี่ยอันนี้
ขออนุญาตค่ะ
เชิญ นี่ยายอัน เกิดอะไรขึ้นกับผมเธอ ใครบอกเธอว่าย้อมผมได้ฮะ
เอ่ออาจารย์คะไม่มีอาจารย์คนอื่นแจ้งหรอคะว่าหนูเป็นตัวแทนในการไว้ผมยาวแล้วก็ย้อมผมได้อะค่ะ
เธอโดนหักคะแนนความประพฤติไปแล้วสิบคะแนนนะถ้าถึงห้าสิบคะแนนเมื่อไหร่เนี่ยเธอต้องโดนทราย
อาจารย์คะยังไงหนูก็ไม่ตัดผมค่ะ
ดื้อจัง อามองอะไรกันนะ อาเรียนกันต่อการกำหนดราคาที่ดีหลัก
อาจารย์คะ หนูขอไปเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหมคะ
เชิญ ยังไงก็อย่าลืมที่อาจารย์ฝากไปทบทวนนะ
ขออนุญาตค่ะ
สำหรับวันนี้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวครูมานะ
ไข่มุก ฉันให้
โอโซนกูว่านะเว้ยไข่มุกเนี่ยต้องไว้ผมยาวถึงจะสวย
อ๋อ แล้วมึงว่าไข่มุกเนี่ยเขาเป็นทอมปะวะ
<laughs> แฟนมึงนั่นแหละ
แฟนมึงนั่นแหละ
นี่ พวกฉันจะไว้ผมยาวหรือว่าผมสั้น มันก็อยู่ที่พวกฉันเลือก แล้วจะสวยหรือว่าไม่สวยเนี่ย ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องให้ผู้ชายอย่างพวกนายมาตัดสิน เป็นผู้ชายภาษาอะไร พูดให้ผู้หญิงเขาเสียความมั่นใจอ่ะ ไม่หล่อและยังปากไม่ดี
<laughs> เขาว่ามึง
มึงนั่นแหละ เอาแอน และที่เธอไว้ผมยาวเนี่ยก็เพื่ออยากให้ผู้ชายชอบไม่ใช่เหรอฮะ
มั่วแล้ว โอ้ย
นี่ ถ้าเกิดว่าฉันไม่ได้เธออ่ะฉันต้องอายมากแน่ๆเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกนะ มีผู้หญิงคนไหนบ้างที่เขาไม่มีประจำเดือน ไม่เป็นไรนะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะ
เดี๋ยว ใครให้ใส่กางเกงยีนมาโรงเรียนเข็มขัดก็ไม่ตัดรองเท้าก็ผิดระเบียบ
เอา ฝนตกครับเก่งไม่แห้ง
อ้างนะ อ้างนะ เนี่ยเธอ ผมเธอนี่เริ่มยาวแล้วนะ
เดี๋ยวเลิกเรียนแล้วรีบไปตัดค่ะ
ทำไมอยากใส่ไหม
อะไรวะ คิดว่าใส่วิกแล้วจะสวยขึ้นเหรอ ตลกว่ะ
ไม่พูดมากนะ โอ้ย โอ้ย แก แต่ฉันว่ามันก็ตลกจริงๆนะ ดูดิ เหมือนคนหัวโตเลย ผมหนานี่คือ ผมปูผมยาวผมตาผมยาวเลยไหมเนี่ย เอาออกเถอะ ผมสั้นน่ะน่ารักแล้ว
จริงเหรอแก
อืม อืม นี่สิถึงสมกับเป็นไข่มุก <laughs>
นี่ยายแอนฉันก็หักคะแนนความประพฤติเธออีกสิบคะแนนนะ เมื่อไหร่เธอจะทำผมให้มันถูกต้องเรียบร้อยตามกฎของโรงเรียนสักที แต่ก็เอาละ ครูขอชื่นชมเธอนะที่ผลสอบครั้งนี้เธอได้คะแนนค่อนข้างดี
ขอบคุณค่ะ
ครูคะ แล้วที่หนึ่งของชั้นเรียนเป็นใครคะ
เธอได้คะแนน ห้าร้อยสี่สิบสอง ส่วนฉันได้ ห้าร้อยสี่สิบแปด เพราะฉะนั้นที่หนึ่งน่าจะเป็นฉันนะ
ฮะ ทำไมเป็นเธออ่ะ เป็นไปไม่ได้
เอาละพอละเงียบ เดี๋ยวมาเรียนกันต่อเลยวันนี้จะขอสอนเรื่อง
นี่แอน
หลักการเศรษฐศาสตร์ที่ถูกต้อง
แกเก่งจังเลยอะ ขอบคุณนะ แอน รอฉันด้วย วันนี้เนี่ยแกเก่งมากเลยนะ เกรดก็ดี สวยก็สวย แถมยังมีความกล้าอีกอะ
ขอบคุณนะ แต่ฉันว่าแกก็น่ารักมากๆเช่นกัน แล้วก็กล้าหาญด้วยเหมือนกัน
แต่ คนพวกนั้นก็ยังล้อฉันเป็นตัวตลกอยู่ดีอะ
ใครกล้าว่าฉันจัดการเอง ไปกลับบ้านกัน
โหแอน เธอมีโบเยอะจังเลยอะ
<laughs> ถ้างั้นเนี่ย ฉันแบ่งให้เธอสักสองอันเอาไหม
ผมฉันสั้นแบบนี้เนี่ย ติดยังไงก็ไม่สวยหรอก
เฮ้ย ฉันเนี่ยมองว่าเธอสวยแล้วก็น่ารักมากๆมาโดยตลอดเลยนะ แค่ผมสั้นทำไมต้องไม่มั่นใจด้วยล่ะ ฉันติดให้ดีกว่า <laughs>
ขอบใจมากเลยนะแอน วันหนึ่งเนี่ย ฉันก็อยากจะมั่นใจได้เหมือนเธอจังเลย
ไข่มุก เราเป็นผู้หญิง เราต้องมีความมั่นใจในตัวเองสิ อย่าให้ใครมาว่าว่าเราสวยหรือว่าเราไม่สวย
เอาเฮ้ย แอนครูขอหักคะแนนความประพฤติเธออีกสิบคะแนนข้อหาที่เธอยังย้อมผมอยู่ ส่วนเธอยายไข่มุก รองเท้าเธอผิดระเบียบ เดี๋ยวแอนไปพบครูที่ห้องพักครูด้วยนะ นี่แอน ผลการเรียนของเธอดีเนี่ย ครูโอเคนะแต่เรื่องพฤติกรรมการรักสวยรักงามของเธอจนทำให้เพื่อนโดยเฉพาะพวกผู้ชายเนี่ยมันไม่ค่อยสนใจเรียนมัวแต่สนใจความสวยของเธอเนี่ย แบบนี้ครูไม่โอเคนะ
อาจารย์คะ แต่ว่าหนูตั้งใจเรียนโดยตลอดเลยนะคะ แล้วก็ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับพวกผู้ชายด้วยค่ะ
ดื้ออย่าง เธออย่าทำให้ปลาเน่าตัวเดียวมันเหม็นไปทั้งห้อง ตอนนี้เธอโดนหักคะแนนความประพฤติไปแล้วสามสิบคะแนนเจียมตัวไว้ด้วยจะเอาไงก็ว่ามา
ขอบคุณค่ะ
ฉันว่าละว่าทำไมถึงย้อมผม เพื่อเอาไว้อ่อยผู้ชายนี่เอง ส่วนเกรดที่เธอได้มาดีเนี่ย ลอกเพื่อนมาปะอ่ะฉันได้ยินมาว่าเธอเนี่ยมีความรักตั้งแต่มต้นปะ
นี่ ที่เธอพูดมามันไม่จริงสักเรื่อง ที่ฉันได้เกรดดี ก็เพราะว่าฉันตั้งใจเรียนมาโดยตลอด ส่วนเธอเอง เธอเองก็เป็นผู้หญิงเหมือนกัน ก็น่าจะรักสวยรักงามเหมือนกันไหม แล้วเรื่องแฟนหรือว่าเรื่องผู้ชายที่เธอพูด ถ้าไม่รู้จริง ก็อย่ามาพูด
แอน เมื่อกี้อาจารย์ชาลีเขาคุยอะไรแกเหรอ
คือ
นี่ มี คนเขาฝากมาให้แกด้วยอะ
ฉันเหรอ อุ๊ย นี่
จดหมายรักในวัยเรียนเหรอ เปิดอ่านดูหน่อยแล้วกันนะ เธอน่ารักจัง ฉันชอบเธอนะ
อุ๊ย เอามาให้ฉันดูเดี๋ยวนี้
นี่แอน ครูขอคุยกับเธอเป็นการส่วนตัวที่ห้องพักครูหน่อย
ค่ะ อาจารย์คะ หนูไม่ได้มีความรักในวัยเรียนนะคะ
แต่มีเพื่อนนักเรียนในห้องมาบอกครูว่า มีผู้ชายเนี่ย สนใจแต่เธอ
อาจารย์คะ แต่การที่ผู้ชายไม่สนใจเรียนหรือว่ามีผลกระทบกับการเรียน ต้นเหตุมันไม่ใช่ว่าเพราะว่าผู้หญิงย้อมผมหรือว่าไว้ผมยาวเลยนะคะ
แต่เธอมาที่นี่เพื่อจะเรียน
หนูมาที่นี่ก็เพื่อเรียนไงคะอาจารย์ หนูตั้งใจเรียนมากๆ แล้วหนูก็ได้คะแนนดีไม่ได้เกรดแย่เลยนะคะ
ครูไม่อยากฟังแล้วเอาเป็นว่าพรุ่งนี้ เธอต้องตัดผมสั้น หรือไม่เธอก็ต้องไม่ย้อมผมแบบนี้ เลือกเอา ไม่งั้นครูจะโทรหาพ่อเธอ
พ่อคะ หนูต้องการลาออกค่ะ
ลาออกบ้าอะไรฮะแอน แกก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าวิทยาลัยนี้มันเข้ายากแค่ไหนอะถ้าแกไม่ตัดผมอะนะ แกไม่ต้องเข้าบ้าน
มาตัดผมค่ะ ข้างหน้าไม่เกินคิ้ว ข้างหลังไม่เกินติ่งหูค่ะ
ทำไมถึงสั้นขนาดนั้นล่ะลูก
อาจารย์บอกว่า ถ้าไว้ผมยาว จะมีผลกระทบกับการเรียนแล้วก็เรื่องความรักค่ะ
โอ้โห ฮ่าย อาจารย์สมัยนี้เนาะ กดอะไรก็ไม่รู้ เริ่มแล้วนะ
ฉันให้แกอันหนึ่งติดให้
งั้น ฉันติดให้แกบ้างดีกว่า ฉันฝากหน่อย ถ่ายรูปกัน
ถ่ายรูปกัน
<laughs> มา
ไป